สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับ REATENING ฟังหนังสือดีๆ ได้ทุกที่แม้ไม่มีเวลาอ่าน วันนี้นะคะเราจะมาคุยกันถึงแนวคิดเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆ จากหนังสือแล้วก็พอดแคสต์ชื่อว่า We Can Do Hard Things ซึ่งมาจาก สาม คนค่ะ Glennon Doyle Abby Wambach ภรรยาเขา แล้วก็ Amanda Doyle น้องสาว ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ ก็มาจากหลายแหล่งเลยค่ะ ทั้งบทความรีวิว บทสรุป อืม แล้วก็ข้อมูลเกี่ยวกับตัวผู้เขียนเองด้วย
ครับ เป้าหมายเราก็คือจะมากลั่นกรองมุมมองสำคัญสำคัญนะนะ เกี่ยวกับการเผชิญหน้ากับเรื่องยากๆ ความท้าทายในชีวิต ผ่านการแบ่งปันประสบการณ์แบบว่าความจริงใจของพวกเขานี่แหละ เหมือนเป็นคู่มือชีวิตฉบับหนึ่งเลยก็ว่าได้
ใช่ค่ะ แล้วจุดเริ่มต้นของแนวคิด We Can Do Hard Things นี่เออมันมาจากช่วงเวลาที่ทั้ง สาม คนเจอเรื่องหนัก ๆ พร้อมกันพอดีเลย เกลนนอนก็เพิ่งได้รับการวินิจฉัยว่าเป็น anorexia อแมนดาก็เผชิญกับมะเร็งเต้านม
แล้วทางพี่ชายของ Abby จะเสียชีวิตลงพอดี
โห
ครับ มันเป็นครั้งแรกเลยที่พวกเขารู้สึกเหมือนหลงทางไปพร้อม ๆ กันหมด ก็เลยหันไปหาสิ่งที่ปกติมันช่วยนำทางได้เสมอ ก็คือการพูดคุยกัน แบบคุยกันลึกๆ จริงใจใจกับคนอื่นๆ คนที่พวกเขามองว่าเออกล้าหาญใจดีมีปัญญา เขาเรียกคนกลุ่มนี้ว่า Wayfinders นะครับ คนค้นพบเส้นทาง
อ๋อ Wayfinders น่าสนใจค่ะ แล้วเขาก็ไปคุยกับคนเหล่านี้
ใช่ครับ ไปคุยกับ Wayfinders ร้อยกว่าคนเลยนะ มีตั้งแต่คนดัง ๆ อย่างเจนฟอนดา อีนากาเต้น ไปจนถึงผู้พิพากษาคีทันจีบราวน์แจ็กสัน หรือนักร้องซาร่าบาเดลิสก็มี
โห เยอะมาก แล้วเขาถามอะไรคะ
เขาถามคำถามที่ดูเหมือนง่าย ๆ แต่จริง ๆ มันลึกซึ้งมาก คือถามว่าในการเดินทางผ่านชีวิตเนี่ย คุณได้เก็บเกี่ยวปัญญาอะไรที่อาจจะพอช่วยนำทางเราได้บ้าง
อืม เป็นคำถามที่ดีจังเลยค่ะ
ครับ และสิ่งที่เขาค้นพบก็คือว่า ไม่ว่าเรากำลังเดินอยู่บนเส้นทางไหน หรือเจออะไรอยู่เนี่ย มักจะมีคนอื่นเคยผ่านทางนั้นมาก่อนแล้วเสมอ แล้วปัญญาหรือบทเรียนของผู้ร่วมเดินทางเหล่านั้นน่ะ มันช่วยส่องสว่างทางให้เราได้จริง
ก็เลยกลายมาเป็นหนังสือ We Can Do Hard Things: Answers to Life's twenty Questions เหมือนเป็นคู่มือชีวิตตอบคำถามสำคัญสำคัญที่เราอาจจะเคยถามตัวเอง อย่างเช่นทำไมฉันถึงไม่มีความสุข หรือว่าฉันจะให้อภัยได้ยังไงแบบนี้
ๆ ใช่ รวบรวมบทเรียน มุมมองจากผู้คนหลากหลายมาก
แล้วก็มีพอดแคสต์ชื่อเดียวกันด้วย
ครับ พอดแคสต์ We Can Do Hard Things ก็เหมือนเป็นการสนทนาที่มันต่อเนื่องออกมาจากตรงนั้นเลย จัดสัปดาห์ละสองครั้ง คุยกันเรื่องยากๆในชีวิตนี่แหละครับ ทั้งเรื่องความรัก ความสูญเสีย การเลี้ยงดูเอ่อการต่อสู้กับสิ่งเสพติด ความเหงา การสร้างขอบเขต หรือแม้แต่การแสวงหาความสุข คือจุดเด่นมันคือการคุยกันแบบเปิดอกมากๆ ตรงไปตรงมาไม่เสแสร้ง
ฟังดูจริงใจมาก ๆ เลยค่ะ แต่ก็มีบางรีวิวบอกว่าด้วยความที่มันมาจากเสียงเยอะมากทั้งหนังสือทั้งพอดแคสต์เนี่ย บางทีอาจจะรู้สึกเหมือนเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย ขาดความต่อเนื่องไปบ้าง อันนี้มองว่ายังไงคะ
อืม ก็เป็นข้อสังเกตที่น่าสนใจนะครับ เรื่องโครงสร้าง แต่ผมว่าบางทีพลังของมันอาจจะอยู่ตรงความหลากหลายนั่นแหละ ที่มันสะท้อนว่าเออเรื่องยากๆในชีวิตเนี่ย มันไม่มีคำตอบสำเร็จรูปเดียวนะ แล้วท่ามกลางเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยพวกนั้นน่ะ มันก็มีแก่นคิดบางอย่างที่มันฉายชัดขึ้นมาเหมือนกันนะครับ
แก่นคิดที่ว่ามีอะไรบ้างคะ ลองขยายความหน่อย
ครับ หลักๆ เลยก็คือเรื่องความจริงแท้หรือ authenticity คือการค้นหาตัวตนที่แท้จริงที่เรามีอยู่แล้ว ไม่ใช่การพยายามไปเพิ่มเติมอะไรเข้าไป
อืม แล้วก็มีเรื่องความเปราะบาง vulnerability อันนี้ก็น่าสนใจที่ว่าการกล้าเปิดเผยความอ่อนแอ ความลำบาก มันช่วยสร้างความเชื่อมโยงกับคนอื่นได้
ใช่เลยครับ เพราะมันคือการแสดงความจริงใจออกมา กล้าที่จะไม่สมบูรณ์แบบ มันสร้างสะพานเชื่อมใจได้เร็วกว่าการพยายามทำตัวเข้มแข็งตลอดเวลาเยอะเลย แล้วอีกอันที่ผมว่า เออ น่าสนใจมากๆ คือ ความไม่สบายใจ คือเข็มทิศ discomfort as compass
อันนี้ฟังดูท้าทายความคิดเหมือนกันนะคะ ปกติเราก็อยากจะหนีจากความไม่สบายใจไม่ใช่หรอคะ
สัญญาณนำทาง เป็นสัญญาณบอกว่ามีบางอย่างที่ต้องการความสนใจนะ หรืออาจจะถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง เหมือนไฟเตือนบนหน้าปัดรถยนต์นะครับ ไม่ใช่สัญญาณให้เราตกใจวิ่งหนี แต่เป็นสัญญาณให้เราหันมาตรวจสอบว่า เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ พอจะเห็นภาพแล้ว แล้วเรื่องพลังของชุมชนล่ะคะ community อันนี้สำคัญยังไง
สำคัญมากครับ เพราะการที่เราได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันในการแบกรับเรื่องยากๆ เนี่ย มันทำให้เรารู้สึกโดดเดี่ยวน้อยลง มันเหมือนเป็นการยืนยันว่า เฮ้ย เรื่องหนักๆ แบบเนี้ยมันเป็นเรื่องปกตินะ คนอื่นเขาก็เจอ ไม่ใช่เราเจออยู่คนเดียวในโลก
ทำให้รู้สึกเชื่อมโยงกันมากขึ้นเนาะ
ใช่ครับ แล้วสุดท้ายก็คือ ความเมตตาต่อตนเอง หรือ self compassion
ทำไมถึงต้องเน้นเรื่องนี้เป็นพิเศษคะ
เพราะมันเป็นเหมือนเครื่องมือสำคัญเลยครับ ในการเติบโตแล้วก็การฟื้นตัวจากเรื่องยากๆ การที่เราใจดีกับตัวเอง เวลาที่เราทำพลาด หรือเวลาที่เราเจ็บปวดเนี่ย มันไม่ใช่การตามใจตัวเองนะ แต่มันคือการให้พลังตัวเอง เพื่อที่เราจะลุกขึ้นแล้วก็เดินหน้าต่อไปได้
ฟังดูเป็นหลักการที่จับต้องได้แล้วก็นำไปใช้ได้จริงนะคะ
ครับ ทั้งหมดนี้มันเหมือนเป็นเครื่องมือที่เขาดึงมาจากประสบการณ์จริงของผู้คนมากมายเลย ให้เราเอาไปลองปรับใช้ดู อย่างแนวคิดเรื่องความไม่สบายใจคือเข็มทิศเนี่ย ลองถามตัวเองดูก็ได้ครับว่า ตอนนี้มีเรื่องยากอะไรในชีวิตเรา ที่มันอาจจะกำลังชี้ทางไปสู่การเติบโต หรือว่าตัวตนที่แท้จริงของเราอยู่หรือเปล่า
น่าคิดตามมาก ๆ เลยค่ะ ชอบเล่มนี้ไหมคะ สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิป เพื่อสั่งซื้อ แล้วอย่าลืมกดแชร์ กดติดตามเพื่อไม่พลาดหนังสือดี ๆ ใน อี พี หน้า